สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและก็ขอกราบงามๆนะคะถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยผู้มีหัวใจรักประชาธิปไตย รักสิทธิเสรีภาพของตัวเองรักความเสมอภาคและก็รักความยุติธรรมค่ะพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะเป็นคลิปที่สี่แล้วค่ะวันนี้จะมาหนุนใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าด้วยเรื่องทหาร หมาที่เลี้ยงไว้กัดค่ะ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งทหารหมาที่เลี้ยงให้กัดนะคะ จะเป็นยังไงคะก็คือเลี้ยงเอาไว้กัดอริราชศัตรูค่ะไม่ใช่มากัดประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่คุณ อยู่ดีมีสุขกินดีอยู่ดีมาจากเงินเดือนที่ได้จากภาษีของประชาชนค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะวันนี้นะคะต้องบันทึกไว้เลยค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะและแล้ว เราก็ได้นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยประยุทธ์ จันทร์โอชา หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เสียงเห็นชอบ และก็มีงดออกเสียงสามนั่นก็คือคนที่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงอะค่ะไม่มีใครกล้าหืออือที่จะไม่ออกเสียงหรอกค่ะนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคะ พี่ดาอยากจะบอกนะคะว่า วันนี้คุณเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยแล้วนะคะ ทุกๆวันศุกร์สุขสันต์วันประยุทธ์แก้ตัวนะคะ ดิฉันอยากจะบอกคุณว่า ก่อนที่คุณจะแก้ตัวเรื่องอะไรนะคะคุณมาฟังดิฉันพูดคำนี้หน่อยได้ไหมคะว่า คุณพูดคำว่า ผมไม่ใช่คนเก่ง หรือวิเศษกว่าใครแต่มีจิตสำนึก รับราชการมา สามสิบเจ็ด ปีผมไม่เคยละเมิดผิดวินัยสนับสนุนทุกรัฐบาล พูดไว้เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่แหละค่ะ ที่อยากจะบอกคุณค่ะว่า จิตสำนึกรับราชการมา สามสิบเจ็ด ปี คุณบอกว่าคุณไม่ผิดวินัยดิฉันขอเท้าความถึงสมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์นะคะ คำว่าผิดวินัยทหารเขาบอกว่าในข้อดื้อดึงขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา ที่อยู่เหนือตนทั้งผบ.สูงสุดและรัฐมนตรีกลาโหมค่ะเพราะฉะนั้นคุณบอกว่าคุณไม่เคยผิดวินัย เอาข้อเดียวก่อนนะคะร้ายแรงที่สุดในโลกเลยค่ะแล้วคุณบอกว่าคุณสนับสนุนทุกรัฐบาลและในขณะเดียวกัน สามสิบเจ็ด ปีคุณสนับสนุนการยึดอำนาจด้วยหรือเปล่าคะและที่สำคัญคุณบอกว่าผมไม่เคยละเมิดวันนี้ชัดเจนที่สุดค่ะว่าคนทั้งโลกเขาร่ำร้องเข้ามาถึงประเทศไทยนะคะว่าคุณละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยการยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้นนะคะก็มาจากเสียงของประชาชนคุณละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงค่ะ ขอต่อไปเลยนะคะ ว่าคุณละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงและอย่างร้ายแรงแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันขอพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องของคุณเมื่อวันที่คุณ ประชุมนะคะเพื่อที่จะผ่านงบประมาณปีห้าแปดนะคะคุณพูดอันนี้นะคะดิฉันคันกระดองใจมากเลยนะคะขออนุญาตพูดค่ะว่าคุณพูดคำว่า
คราวหน้ากรุณาลงสมัครเลือกตั้งด้วย นะผมจะเลือกให้ มันจะได้เลิกสักทีแล้วผมจะไปนั่งฟังท่านข้างล่าง นะไม่อยากให้มานั่งบนนี้ไม่อยากมาอยู่บนนี้จริง
อ๋อขอโทษค่ะ ใครใช้ให้คุณมายึดอำนาจคะใครใช้ให้คุณเข้ามาคะแล้วคุณก็มาถามเราเองอีกว่า คุณมีสติปัญญาพอสมควร แล้วคนที่ข้างล่างเนี่ยรู้เยอะกว่าคุณฉลาดกว่าคุณขอโทษทั้งหมดนั่นนะคุณลากตั้งกันเข้ามานะคะ แล้วคุณบอกว่ากรุณาลงสมัครเลือกตั้งด้วยผมจะเลือกให้คุณไปเลือกเสียงเดียวนะคะไอ้พวกนี้นะคะเอาเลยค่ะพรุ่งนี้เลยนะคะ ให้มีเลือกตั้งแล้วก็กฎกติกามารยาทในระบอบประชาธิปไตยด้วยนะคะ มันจะได้เลิกสักทีมันไหนคะจะได้เลิกเลิกอะไรคะช่วยตอบด้วยนะคะ ไม่อยากมานั่งบนนี้ค่ะไม่อยากนั่งก็รีบลงเลยนะคะแล้วขอโทษค่ะงบประมาณไม่มีการเรียกว่าแจกแจงสามนาทีห้านาทีปกติแล้วนะคะทุกๆรัฐบาลก็แจกแจงกันสามวันสี่คืนนะคะสองยามข้ามตีหนึ่งตีสองนะคะอันนี้จบด้วยคำพูดที่ว่า มีใครไม่เห็นชอบไหมครับ
มีใครไม่เห็นชอบไหมครับ
มีใครไม่เห็นชอบไหมครับ เออ <laughs> ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะคะด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดต่อ <laughs> อยู่ตรงไหนเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบต่อศูนย์นะคะแล้วก็งดออกเสียงตามเดิมนั่นแหละค่ะคือคนไม่มีสิทธิ์ออกเสียงสามเสียงนะคะ ก็ผ่านฉลุยค่ะแต่ขอโทษค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคะ วันนี้นะคะ คุณเข้ามาแค่สามเดือน คุณใช้เงิน ไปสามแสนล้านโดยไม่มีการตรวจสอบ และยังไงคะโครงการของคุณในสามเดือนที่ผ่านมานะคะคุณทำอะไรบ้าง แจกแท็บเล็ต อำนวยความสะดวกสนชทำงาน ยกเลิกแท็บเล็ตแจกเด็กนะคะ อนุมัติสร้างโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งรอบสองนะคะปชปประชาธิปัตย์นะคะพรรคแมลงสาบแด็กซ์ไปรอบที่หนึ่งแล้วนะคะคราวนี้นะคะรอบสอง คืนความสุขประชาชนให้ดูบอลโลกให้ดูคอนเสิร์ต อาร์ เอส นะคะใช้ไปกี่พันล้านคืนตำแหน่งให้คุณหมอผู้เดินเอ้ยไม่ใช่ค่ะขออภัยค่ะคุณหมอพรทิพย์นะคะ โรจนสุนันท์นะคะเนื่องจากว่าทำเข้าตากรรมการในการชันสูตรศพพี่น้องประชาชนที่ถูกสังหารหมู่ในปีห้าสามและนอกจากนั้นเธอเป็นกรรมการของสอชด้วยนะคะ จัดระเบียบบ่อนวินรถตู้มอไซค์ โดยการแค่เปลี่ยนคนรับสวยให้ขึ้นตรงต่อปุ๊บโอเค <laughs> ทำโพอวยตัวเองนะคะ ตัดถนนสามกิโลเมตรด้วยเงินงบประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านบาทผ่านป่าทับลานซื้อเรือดำน้ำเก่า เอ๊ะแหม่งๆนะคะก่อนหน้านี้นะคะเรือเหาะเก่าค่ะเรือเหาะเก่าปะทั้งหมดยี่สิบกว่ารูนะคะแล้วก็ยังเหาะไม่ได้นอกจากนั้นราคาเรือเหาะสามร้อยล้านแต่ดิฉันจำได้ว่า กันตนาเขาซื้อเรือเหาะมาเหมือนกันเอาไปถ่ายละครนะคะเขาซื้อราคาแปดสิบล้านค่ะอันนี้สามร้อยล้านเพราะบอกว่าต้องมีอาวุธอยู่ข้างบนนั้นด้วยเอาเถอะค่ะไม่ว่ากันนะคะก็ตอบมาให้หมดนะคะ แล้วนอกจากนั้นตอนนี้มีงบสำหรับซื้ออาวุธอีกหลายพันล้านนะคะน่าจะ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านโดยประมาณนะคะยกตัวอย่างนะคะซื้อปืนสู้อากาศยานระยะกลางและไกล ที่สำคัญเร่งด่วนมากนะคะ งบตกแต่งทำเนียบสองร้อยห้าสิบล้านเพราะว่าเพราะว่าคณะรัฐบาลเถื่อนจะเข้าไปทำงานค่ะ นอกจากนั้นเจ็บกระดองใจดิฉันมาก กู้เงิน ธนาคารออมสินจ่ายโครงการจำนำข้าว เก้าหมื่น ล้าน ดิฉันจำได้คลับคล้ายคลับคลานะคะว่าออมสินนะคะโอ้โหดินพลาดใส่ชุดดำออกมานะประท้วงนะคะไม่ให้นายกยิ่งลักษณ์กู้แต่ตอนนี้นะคะไม่ทราบนะคะออมสินอมสากอยู่หรือไงนะคะ และนอกจากนั้นนะคะตอนนี้เกิดอาการถังแตกค่ะ ก็เลยมีการออกธบัตรพันธบัตรออกไปขายนะคะขายไปแล้วค่ะ สามหมื่น ล้านแล้วก็น่าจะขายต่อก็ขอ รบกวนเศรษฐีเศรษฐีทั้งหลายฝ่ายสลิ่มนะคะหันไปดูกระเป๋าสตางค์ของคุณนะคะระวังจะโดนล้วงออกมาโดยขอโดยสคสชนะคะ และนอกจากนั้นวันนี้ก็บอกได้เลยค่ะว่าเศรษฐกิจตกต่ำมากๆการจัดเก็บภาษีในรอบหลังนี้นะคะจะไม่เข้าเป้าแน่นอนนะคะ นอกจากนั้นงบเร่งด่วนสั่งกระทรวงศึกษาทำสมุดความดีความดีของใครของควายที่ไหนดิฉันไม่ทราบนะคะ ยกเลิกการเลือกตั้งท้องถิ่น เตรียมปลดเจ้าหน้าที่การบินไทย เก้าร้อย อัตรา เตรียมจะปลด แต่ไอ้ที่ทำสำเร็จแล้วนะคะย้ายคุณประภัสจงสงวนนะคะ ให้พ้นจากรฟท.เพราะว่าจะเข้าไปงาบขุมทรัพย์รฟท.ค่ะ เฮ้ย เหนื่อยใจเหลือเกิน พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่อีกนะคะวันนี้ ปัญหา โจรใต้คุณก็ยังแก้ไม่ได้ ปัญหาลอตเตอรี่นะคะขายราคาเกินแปดสิบบาทคุณก็แก้ไม่ได้ ราคายางยุคนายกยิ่งลักษณ์แปดสิบบาทไปจนจะถึงร้อยบาทนะคะโอ้โหคนใต้ป่วนอุตลุดเลยนะคะวันนี้ลูดทลาดลงมาจะสี่สิบบาทแล้วนะคะนอกจากนั้นนะคะปปช.แนะว่าคณะคสช.เนี่ยน่าจะไปเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินนะคะแต่เปิดเผยคือแจ้งเข้าไปเท่านั้นนะคะไม่การไม่ได้เปิดเผยให้ประชาชนได้รับรู้นะคะแล้วเป็นยังไงรู้ไหมคะพ่อแม่พี่น้องคะ เกิดนี่เลยค่ะ มีคำพูดจากพลเรือเอกพลวัฒน์สิโรดม รองปลัดกระทรวงกลาโหมบอกว่าการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินจะเป็นการทำให้ผู้ไม่ประสงค์ดีรับรู้ว่าใครมีทรัพย์สินอะไรบ้างสุ่มเสี่ยงต่อการก่อเหตุลักขโมยได้ ว่าไงนะคะ สุ่มเสี่ยงต่อการก่อเหตุลักขโมยได้ในอดีตนะคะรัฐประชาธิปัตย์นะคะแล้วเกิดการคอร์รัปชันเงินไปอยู่ในบ้านใครก็ไม่รู้ค่ะอันนั้นเขาเกิดการปล้นนะคะคือเงินเยอะแบบนั้นเขาไม่ใช่คำว่าลักขโมยค่ะเขาใช้คำว่าปล้นนะคะ แหมดิฉันเหนื่อยใจกับคุณจริงๆทำไมเนาะ เหี่ยงนี่กลัวโดนเปิดโปงนะคะนี่ประชาชนฝากมาค่ะพูดนะคะดิฉันไม่ได้พูดเองแต่ตอนปล้นอำนาจประชาชนทำไมถึงไม่กลัวคะทำไมถึงกลัวการถูกเปิดโปงว่าทรัพย์สินเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะจะแดกอกันยาวนานยังไงนะคะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคะ การยึดอำนาจ เป็นการทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงนะคะนอกจากละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วนะคะคุณผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสามโทษสูงสุดคือ ประหารชีวิตนะคะแต่วันนี้นะคะคุณก็เขียนรัฐธรรมนูญชั่วคราวเพื่อที่จะตอนนี้มีนายกและจะเขียนรัฐธรรมนูญถาวรเพื่อที่จะเอามาตรา สี่สิบแปด จากรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะคะที่นิรโทษกรรมพวกคุณทั้งหมดเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะคะทำผิดไม่มีความผิดแต่การแก้รัฐธรรมนูญในยุครัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะขนาด บอกเสนอออกมาว่าให้แก้แค่บางมาตราก็ยังไม่ให้ทำ ดิฉันอยากจะบอกว่าวันนี้ คุณออกกฎหมายนิรโทษกรรมพวกคุณแล้วยังไม่พอนะคะคุณยังสถาปนาอำนาจของตัวเองนะคะเหนือพระมหากษัตริย์แล้วด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคุณมองเห็นเหมือนอย่างพิดาและประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไหมคะถ้าคุณยังไม่เห็นนะคะคุณรีบคืนอำนาจมาเลยค่ะการเลือกตั้งเราจะทำให้คุณเนี่ยนะได้ล้างตาอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า ประชาธิปไตยที่จะต้องคืนกลับมาสู่ประชาชนนั้นน่ะมัน จะทำให้เห็นอะไรอีกมากมายนะคะ พี่น้องประชาชนคะ วันนี้เกิดการต่อต้าน จากต่างประเทศมากมายนะคะการต่อต้าน จากสหรัฐอเมริกาอย่างที่เราก็เห็นแล้วค่ะต่อต้านในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจการค้านะคะและก็อีกมากมายอย่างเช่นการ ยกเลิกงบประมาณในการช่วยเหลือในการ ซ้อมรบด้วยกันหรืออะไรก็ตามนะคะ ในยุโรปนะคะก็มีการ sanction anti ในเรื่องทางด้านการค้ามูลค่าเม็ดเงินมากมายเลยค่ะและที่ดูน่าเป็นห่วงประเทศไทยมากๆก็คือ อี ยู ยกเลิกการให้ จี เอส พี แก่สินค้าไทยรวมแล้วกว่า เจ็ดร้อย รายการมูลค่ากว่า สี่แสนล้านบาทนะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปค่ะและที่สำคัญนะคะเมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาสหประชาชาติเหลืออดนะคะกับประเทศไทยในวันนี้เนี่ยนะคะตามไล่ล่านิสิตนักศึกษาที่แสดงออก ในความคิดเห็นทางด้านประชาธิปไตยแล้วก็ยัดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะคะข้าหลวงใหญ่ ยู เอ็น นะคะกดดันมา ว่าให้แก้ไขด่วนในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวถ่ายใหม่พี่
อะไรคะ
กระดุมเสื้อ
เสื้อพี่เหรอคะ
คอเสื้อคอเสื้อ
อ๋อ ติดกระดุมผิดเม็ดตั้งใจค่ะ นี่เลยค่ะวันนี้ประเทศไทยมันติดกระดุมผิดเม็ดแบบนี้ติดยังไงก็เบี้ยวอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น put the right man on the right job นะคะ การที่ทหาร คือหมาที่เลี้ยงให้กัดที่ฉันไม่ได้พูดเองค่ะ คนพูดคือนาวาตรีทัชพลใจเสนพูดเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะเขาพูดว่ายังไงรู้ไหมคะดิฉันตัดทอนมาสั้นๆนะคะว่าในสายเลือดทหารมันเหมือนหมาที่เลี้ยงไว้กัด คือมันต้องกัดต้องเห่าเราเป็นทหารเหมือนกับปลูกฝังมาระดับหนึ่งแล้วต้องเก่งต้องยิงปืนแม่นต้องอึดที่สุดนั่นคืออึดเวลาเราจะไม่คายความลับให้กับศัตรูเราจะต้องยิงแม่นแล้วเก่งอึดเพื่อที่จะต่อสู้กับอริราชศัตรูนะคะนั่นคือเราจะทำให้ประเทศชาติมั่นคง เมื่อทหารทำให้ประเทศชาติมั่นคง แล้วคุณไม่มีหน้าที่มาบริหารประเทศค่ะประชาชนก็จะเลือกเองนะคะเมื่อประชาชนเลือกเองคนที่มาบริหารประเทศต้องรับผิดชอบต่อประชาชนเขาจะต้องทำให้ประชาชนมั่งคั่ง ดังนั้นประเทศจะมั่นคงประชาชนจะมั่งคั่งนั่นคือคืนอำนาจอธิปไตยกลับสู่ประชาชนโดยเร็วนะคะคุณ เป็น หมาที่เลี้ยงให้กัดนะคะกัดอริราชศัตรูและ put the right man on the right job ประเทศก็จะก้าวเดินไปได้โดยที่คุณไม่ต้องมาคิดเองคิดแทนนะคะวันนี้พี่ดาก็คงต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปแต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ประเด็นของเราคือประเด็นที่บอกว่า คุณได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยแล้วสิ่งที่คุณจะทำปฏิรูปหรือคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะต้องปฏิรูปไปสู่ระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นค่ะ และคุณก็จะเป็น ทหารก็จะคือหมาที่เลี้ยงไว้กัดอริราชศัตรูและเราจะมีรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยที่จะทำให้กับประชาชนค่ะ ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมั่งคั่ง นั่นคือทำให้ถูกฝาถูกตัวนะคะติดกระดุมให้ผิดเม็ดถูกเม็ดค่ะติดผิดเม็ดไม่ดีนะคะติดให้ถูกเม็ดค่ะขอบพระคุณค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ